ถ้าในวินาทีที่จิตหลุดออกจากร่าง คุณจะได้เห็นอะไรเป็นอย่างแรก หลวงพ่อปานเล่าว่า ตอนที่ป่วยหนักจนแทบขาดใจ จิตกลับสว่างขึ้นอย่างประหลาด เมื่อจิตตั้งมั่นถึงฌานสี่ ความเจ็บปวดหายไปหมด ร่างกายกลายเป็นเพียงของที่วางทิ้งไว้ ท่านเห็นกายทิพย์ของตัวเอง สวยงาม ใส เบา แล้วรู้ทันทีว่า เมื่อเดินออกไปหลังบ้าน ท่านเห็นขบวนผู้ตายและผู้คุมที่ไม่มีใครมองเห็น กายนี้ไม่ใช่เรา ยมทูตบอกว่า ท่านไม่ได้อยู่ในรายชื่อ แต่ความสงสัยทำให้ท่านเดินตามไปสู่โลกเบื้องล่าง ท่านเล่าว่า นรกไม่ได้อยู่ใต้ดิน แต่มันเป็นอีกโลกหนึ่งที่มีระบบชัดเจนยิ่งกว่าโลกมนุษย์ คนที่มารอรับโทษ ส่วนใหญ่เป็นผู้ละเมิดศีลห้าและคนอกตัญญู หลวงพ่อสรุปว่า การเห็นนรกครั้งนี้สอนชัดว่า สิ่งที่เราทำทุกวัน คือสิ่งที่เราต้องรับผล ไม่ช้าก็เร็ว